ละวันพฤหัสบดี ที่ 13 ตุลาคม 2559 โลกอึมครึมซึมเศร้า พสกนิกรไทยเฮา ซุมลูกเต้าสมเด็จพ่อ ไผกะแค้นจอลอ น้ำตาหมอไหลอาบหน้า พอปานฟ้าผ่าใจ โอ้ย การสูญเสียพระธรไทย ในหลวงซื่อภูมิพล น้ำตาไหลปานสายฝน ล้นรินบ่มีเอื้อน แผ่นดินสะเทือน ดาวเดือนเศร้า ตะเว็นเหงาบ่มีแสง ฟ้าบ่แจ้งขี้ฟ้ามน โลกทั้งโลกมืดมน คนบ่หัวบ่ยิ้มโหยไห้ใส่กัน ละวิปโยคโศกัน ฟ้าฮ้องลั่นประกาศสิทธิ์ เป็นลิขิตเมืองสวรรค์ให้พ่อหันเมือฟ้า ลูกได้ยินช็อกจนหัวใจล้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดบ่มีได้ น้อมถวายความอาลัยด้วยหัวใจที่ตั้งเที่ยง ข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำเรื่อง หมอลำเรื่องคณะเสียงอิสาน ลูกหลานบ้านตองห้า สิบ่งวยเงียงคอย สินำฮอยพระธรไทย จรรโลงไว้คู่อีสาน ลูกสิบ่หย่อนยาน สิหาญฝ่ามหาสมุทร หาทางหลุดจากทะเลน้ำตา ฝ่าคลื่นลมที่โถมทื่น เอาความเพียรพาบืนขึ้น ต้องหยัดยืนบืนฮอดฝั่ง เบิ่งตัวอย่างพระมหาชนก เพียรอดทนจนสมหวัง นางฟ้ายังส่องผ่อพาเหาะเข้ามิถิลา ละพ่อเอ๋ยพ่อ แต่หากว่าชีวิตจริงของคนต้องดิ้นรนไขว่คว้า นางฟ้าบ่มาเห็น ลูกต้องเป็นคนโจมซอยโซมเจ้าของไว้ ตั้งสติให้มันได้ในระหว่างประเทศไทย อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ลูกสิย่างนำฮอยพ่อ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงขายเสียงเลี้ยงลูกเต้าชาวตองห้าสืบต่อไป ละพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้ ตั้งปณิธานไว้ใส่น้ำตา แสนอาลัย โอ้ ย โอ้ยพ่อเอ๋ย